เรามีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ
สนใจแบบเป็นแฟนคนแปลกหน้าไหมสัก10 นาทีเดี๋ยวพี่ให้500
ได้เลยค่ะ
เอาไปก่อน500ให้เรากดติดตามพี่อยู่ปะ
ติดตามค่ะ
ต้องกดติดตามเอาอีก500กดติดตามไงเดี๋ยวพี่หาแฟนให้ก่อน เดินมาหาเลยอะว่าหนุ่มเอ็มมีแฟนยัง
ยังครับ
สนใจจะเป็นแฟนของคนแปลกหน้าไหม10 นาทีพี่ให้500
ได้
<laughs> เอาตามไปก่อน500ครับแล้วกดติดตามหรือเปล่ายังไม่ได้กดยังไม่เป็นไรก็ได้500ไงแต่ถ้ากดจะได้อีก500ไง
เอาเหรอ
งั้นก็ลองกดไว้แล้วครั้งหน้าเราเจอกันเราจะได้ 500นะแล้วก็บอกคนดูทางบ้านไปด้วยนะครับถ้ากดแล้วเจอผมแล้วแบบผมถ่ายคอนเทนต์ด้วยคุณจะได้เพิ่มอีก500นะฮะนี่
โอเคได้เลย
<laughs> เราลองขอคบกันสิ
อะไรอ่ะ
ใครแพ้ขอยิงฉุบ คบกับเราปะ
ได้นะคะได้
เรายังไม่รู้จักชื่อกันเลยเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อสโนค่ะ
เราบูมนะ มอะไร
ม.4
ม.6
โอ้
อยากกินอะไรปะมีร้านนึงอร่อยมากไปกินกัน
มีแฟนแล้วจับมือแฟนไหม
จับค่ะ
จับได้สินะก็ต้องมีสักรอบ
จับ
ร้านนี้ร้านน้ำอร่อยชอบกินน้ำอะไรไหมครับ
ชอบกินชาไทยค่ะ
งั้นเอาชาไทยเย็นหนึ่งแก้ว
เป็นไรอ่ะมือสั่น
อ่ะ อร่อยปะ
อร่อยอร่อย เธอว่าเข้าเหรอ
เราว่าเข้านะ
นั้นก็ได้มาพบและเจอกันเธอกับฉัน
อะไรอ่ะอย่ามอง
มันเขินไหมเนี่ย
ไม่เขินอ่ะ
ไม่เขินเหรอ
เขินเลย
สวยไหมสวยไหม
สวยอยู่แล้วปะ
อุ้ย
โอเคเป็นแฟนกันมา10 นาทีแล้วเป็นไงบ้างอะ
ดีค่ะ
ตามธรรมเนียมเลยมันก็จะมีบอกเลิกใครจะเป็นคนบอกเลิก
ผมขอคบผมก็บอกเลิกเองก็ได้ เลิกกันปะ
โอเค
เฮ้ยเร็วจังก่อนไปฝากวาไปพี่หน่อยนะคู่เลยได้ไหมครับ
bboom.tk ครับ
ssxow_sx ค่ะ